มาค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ Sitting and say hi to all my friends from around the world มื้อนี้ค่ะ today today ซั่วหมูอบ พี่น้องเบิ้งเอาหมูไปอบ หมูไปอบ ใส่ซอส ใส่ชูรสใส่น้ำปลาธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็อบ อบไมโครเวฟแล้วก็ตำซั่วไปนี่เอาหมูลงไปพี่น้องอารมณ์คล้ายๆหมูตกครกอือแต่ต้องเป็นหมูติดมันนะ หมูติดมันแพงแพงหมูโลละร้อยแปดสิบสมพ่อขอยไปอยากไหมอ่ะมันแพงถ้ามันถือข่อยจะอยากอยู่ ใกล้แล้วก็จะเลี้ยงหมูไว้กินเองแล้ว <laughs> หัวอาหารแพงบ่ว่าติหัวอาหารหมูแพงบ่ว่าแต่ไปซื้อหมูแพงทีเดียวจมเตี้ยอืมมันนี่บ่ตำเผ็ดจำบักพริกสิบห้าหน่วยค่ะ สงสาร ท้องไส้เอฟซีว่า สงสารแต่ท้องไส้แล้วไม่สงสารไตบ่ติเอ้าซุมข่อยให้กับข้าวซุมข่อยก็ใส่ปลาแดกอยู่ตลอดแล้วแหมอืมต้องให้คนบ่กินตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นเฮ็ดแนวกินข้าวปลาแดกใส่คือเก่าแหมเฮ็ดจั่งใดค่ะเซากินบ่เซากินปลาแดก กินแนวอื่นทดแทนติแนวอื่นมันหยังสิรสชาติคือปลาแดกล่ะบัดนี้ หันชีวิตสิลำบากปานนั้นกะอย่าแม่นเถอะเนาะ มีอันใดก็กินนั่นล่ะเฮาบ่แม่นคนร่ำรวย อืม คนลางคนอาจสิว่าอุ้ย เห็นเจ้ากินแบบนี้ ก็ตาสิโตนตาสมเพช อืมขอบคุณค่ะ ที่รู้โตนเพราะว่าข่อยก็บ่แม่นคนร่ำรวยแล้วก็ ข่อยกินที่ข่อยมีอะ แนวแพงๆกะ บ่อยาก บ่มัก <coughs> มักแบบเนี้ย อืม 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 ลูกสาว มาลืมบึมบั่ม แม่บอกว่าไปนอนทั้งเฮียนเมียนเฮียนยกไง แม่บอกให้กวาดอืม มองว่างๆ เฮียนทอนในห้อง <laughs> ตั้งหือจม ไปว่าห้องเพิ่นสะอาด เรียบร้อย เอาเลี้ยงกู้จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บางคนน่ะ ข้อยเคยบอกข้อยเคยเตือนแล้วเด้ เรื่องหยังวะติ เรื่องเวลาเขาเหตุการณ์เหตุงานอหย่างปุ๊บ ถ้าสมมติผอ.มอบหมายอะไรที่มันแบบว่า ไม่ถูกไม่ต้องนะ แยกให้ออกนะระหว่างไม่ถูกต้องตามระเบียบนะ ตามระเบียบบ่แม่นว่าบ่ถูกใจเฮาเด้เฮาบ่อยากเฮ็ดเด้ อันเฮาบ่อยากเฮ็ดนะเฮาบ่มีสิทธิ์แต่ถ้า อันที่มันบ่ถูกต้องนะเฮามีสิทธิ์เฮามีสิทธิ์หยัง มีสิทธิ์ในการบันทึก ข้อความแย้งขึ้นไปค่ะ แล้วบัดที่นี่บางคนบอกว่า อ๋อหนูทำแล้วเขาไม่ยอมเซ็น บ่ยอมเซ็นกับซามฟังให้ดีนะ ให้เจ้าไปขอ เลข หนังสือบันทึกข้อความจากธุรการโรงเรียนไหนบ่เคยมีให้มันมี ให้มันมีค่ะ แล้วมันจะเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยว่าเจ้าขอแล้ววันนี้วันที่เท่านี้ เรื่องนี้ ต่อให้เขาบ่เซ็นเจ้าก็เก็บไว้อันเขาบ่เซ็นหั่นล่ะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ค่ะ เวลาเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเจ้าจะรอดนะคะคุณครูทั้งหลายฟังข่อยแน่บางคนบอกไกลตัวเป็นเรื่องไกลตัวเอ้ยหอดมือมาเป็นหอดมือไกลตัวเจ้าสิเอาหลักฐานใดล่ะคะ อืม อย่ารอ ให้มันซวยไปด้วยกันหมด อืม ทางห้องบอกอือ คือว่ามีผอผู้ใดบอกอืมข่อยแบบนี้ พญายมาอยู่บ้านจัดสรรติ มันจัดสรรข่อยบอกครูเบิดละ อันไหนที่ไม่สบายใจปุ๊บทำบันทึกแย้งมาเลยผอพร้อมเซ็นแต่ถ้าผอไม่เซ็นก็เรามีหลักฐานอยู่แล้วจากธุรการ ว่าทำบันทึกมานู่นนั่นนี่ อืม กันเจ้าของไว้ เวลาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่มีใครช่วยตัวเองได้ดีเท่ากับตัวเอง เพราะฉะนั้นเหตุงานต้องฮักเจ้าของเข้าใจบ่คะคุณครูขา ทั่วประเทศค่ะคุณครูทั่วประเทศค่ะ ช่วงนี้มันดังค่ะ โรงเรียนมันดัง เรื่องทุจริตทุจเอ่ยค่ะ โดยเฉพาะอาหารกลางวอกอาหารกลางวันผมเจ้าเบิ้งค่ะ กรรมการตรวจรับ ซื่อๆก็ยังบ่พอกรรมการตรวจสอบคุณภาพพากันเวียนค่ะส่วนมากพากันเวียนค่ะ อืม เปลี่ยนตากันค่ะ พากันเปลี่ยนตากัน เป็นผู้ตรวจ มันกับฟ้าวไปเนี่ย ห้างมันก็ไม่ได้ตรวจอีหลี ก็เซ็นเอาไปเนี่ยอืม ตรวจพบข้อ พิรุธอะไรก็บ่มีบันทงบันทึก ไว้บัดที่เนี่ย ยามเกิดเหตุเกิดเรื่อง ผู้ปกครองร้องเรียนซวยกันเป็นยวงบัดที่เนี่ย เลิศบัดที่เนี่ย อืม อืม เดี๋ยวที่ว่าคนบ่ด่วน ใจ ไม่ญี่ปุ่นหลาย อย่างพวกนี้น่ะคือส่งกี้แหละโอ้ <laughs> คือว่ามัด อ่ะ อืม โอ้ยเกินสิบนาทีมันอัพอย่างพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณติดตามรับชมพอกันมาคลิปหน้าและสมินรับไปก่อน อืม